สวัสดีค่ะ อยากจะทำ vlog นะคะ เหมือนยูทูบเบอร์คนอื่นๆบ้างนะคะ อายุอานามก็นะ ไม่รู้ทำได้หรือเปล่า ก็จะลองทำดูนะคะ เป็น vlog ที่แบบว่าติดตามตั้งแต่ก่อนนอน แล้วก็พรุ่งนี้เราจะไปทำอะไรบ้างนะคะ ลองทำสักวันหนึ่งก่อนเนาะว่าจะรอดไหมนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณเกือบ5 ทุ่มแล้วค่ะ อันนี้หน้าสดมากต้องใช้แอปช่วย <laughs> ก็ตอนนี้จะ5 ทุ่มนะคะ เดี๋ยวจะตื่นนอนประมาณตี 3นะคะ แล้วก็จะตั้งนาฬิกาปลุกไว้ เพราะว่าเราจะต้องตื่นมาทำขนมปังนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้ภารกิจเราแน่นเอียดเลยค่ะ ตอนนี้ฝนก็กำลังตกนะคะ หวังว่าคงไม่ตกแรงเกินไป เพราะว่าหลังคาบ้านต้อมมันรั่วอยู่ แต่ก็เอาถังรองไว้ละ <laughs> น่าจะโอเคค่ะ โอเคค่ะ Good night นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเจอกันค่ะ
สวัสดีค่ะ ตื่นนอนกันนะคะ ต้องตื่นแล้วเห็นไหม ตีสาม ตีสามกว่าๆแล้วเนี่ย <laughs> อย่างแรกที่เราจะทำนะคะก็คือ เอาเนยออกมาข้างนอก ให้ละลายนิดนึงนะ เพราะเราจะทำขนมปัง หิวข้าวแต่เช้าเลย หิวอะไรเบอร์นั้น
I can't forget the day we met, your eyes so blue, me piercing through. I can't forget the day we met, your smile so bright, it made me swoon. Our love is like a summer's day, hot and endless in a magic way. Whenever I see you, all I can think is my summer love. Been waiting for you, my love. My summer love, been waiting for you, my love. I can't forget the day we met. You looked so fly in your red Corvette. Your hair, your look, your everything. When I see it all, I knew that you were mine. I'm in love with your hair, your lips, your silhouette in the moonlight shine. With my love, you won't ever be alone. My summer love, been waiting for you, my love. Completely a fool, been waiting for you, my love. Head over heels, I'm blinded by what I feel. My love is forever yours. You have my heart, you have my soul, you have my whole, you have my control. Love me tender, love me sweet, with you I...
ตอนนี้นะคะ 6 โมงกว่าๆค่ะ ไปอาบน้ำกันดีกว่าค่ะ เดี๋ยวมีภารกิจต้องไปกันนะคะ สว่างแล้วค่ะ ดูบรรยากาศข้างนอก สว่างแล้วนะ อาบน้ำแล้วด้วยค่ะ แต่งตัวนะคะ วันนี้เป็นวันทำงานนะคะ ก็เลยมัดผมแบบเนี้ย ตอนนี้อยู่ในรถแล้วค่ะ พร้อมเป็นโชเฟอร์นะคะ พาแม่ไปหาหมอค่ะ แม่มีนัดหาหมอนะคะ แล้วก็วันก่อนไปเจาะเลือดแล้ว มีผลเลือดแล้วนะคะ วันนี้ก็ไปฟังผลแล้วก็ไปเอายาที่ หมอนะคะ กินต่อเนื่อง
There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would.
ถึงบ้านแล้วค่ะทุกคน 10 โมงแล้วอ่ะ คือแบบ จะต้องไปซื้อของต่อนะคะ เดี๋ยวไปส่งสลัด ขนของไปที่ร้านแล้วก็ ไปแมคโครค่ะ วันนี้ยุ่งมาก แต่ว่าของแม่น่ะเสร็จแล้ว แล้วก็พาแม่ไปซื้อกับข้าวเรียบร้อยแล้วค่ะ โอเค แม่เรียบร้อย เราก็ไปทำงานของเราต่อค่ะ เอาของมาไว้ที่ร้านเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะ ไปส่งสลัดค่ะ กลับบ้านกันค่ะ เสร็จแล้ว ไปเอาผักแล้วก็กลับบ้านเลย เหนื่อย นิดนึง ง่วงมากกว่า <laughs> นี่นะคะ ผัก <laughs> เอามาจากฟาร์มอื่น เพราะว่าที่ฟาร์มมันยังต้นเล็กอยู่เลยค่ะ ไม่พอนะคะ ถ้าไม่พอเราก็จะไปเอาจากฟาร์มอื่น ซึ่ง คุณภาพดี ดีเหมือนกันค่ะ เพราะว่าถ้าไม่ดีเราคงไม่เอามาใช้เนาะ มีนี่อีกถุงนึง ก็ถึงบ้านแล้วนะคะ ซื้อของไปเอาผักมาเรียบร้อยแล้วค่ะ พอเก็บปุ๊บเราก็จะไปกินข้าวกัน แล้วเราก็จะกลับมาล้างผักค่ะ <laughs> ถึงเวลาไปขายของเปิดร้านกันแล้วค่ะ ตอนนี้บ่ายโมงกว่าๆนะคะ เดี๋ยวเอาให้ดูค่ะว่าตอนนี้รถต้อมเต็มไปด้วยของที่จะไปขายหมดเลย เบาะหลังนะคะ ก็จะเต็มไปด้วยผัก ที่ล้างแล้วนะคะ แล้วก็จะมีแผ่นแป้งนะคะ ข้างหลังก็จะเป็นของที่เตรียมไว้นะคะ ใส่กล่องเอาไว้ ก็จะมีพวกผลไม้นะคะ แล้วก็พอมาถึงในตัวรถนะคะ ก็จะรกมากค่ะ วันนี้ จะทำ ขนมปังเวียดนามกิน <laughs> แต่ว่าเรายังทำบานหมี่ไม่เป็นนะคะ เอาเป็นขนมปังบาเก็ตไปก่อนค่ะ <laughs> ก็ลองดูนะคะว่าวันนี้จะอร่อยไหม สวัสดีค่ะ กลับมาอีกครั้งนะคะ ตอนนี้เราทำคลิปมาจะครบ 24 ชั่วโมงแล้วค่ะ ก็อยู่ที่เดิมเลยค่ะ <laughs> พร้อมจะนอนแล้วค่ะ เพราะว่าตอนนี้ใกล้จะ 5 ทุ่มนะคะ ตื่นตั้งแต่เช้า ตั้งแต่ตี 3แล้วยังไม่ได้นอนเลย หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ จริงๆชีวิตต้อมก็ไม่ได้มีอะไรมากมายค่ะ มีที่ทำงานนะคะ มีที่บ้าน แล้วก็อยู่กับตัวเอง อยู่กับแม่ เท่านั้นเอง เจอกันครับ เจอกันแคป ไม่ใช่ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย Good night ฝันดีค่ะ